บ่เอ่อ ผมเอ่อ ทองๆแหน่อาจสิมาเที่ยวประเทศเราก็ได้ อาจสิไปพบกันอยู่หน้าหาดอยู่ทะเลบ่ว่าซั้นเจ้าอาจสิเฮ็ดเอ่อเฮ็ดงานไอ้ อาจสิเป็นพนักงานหรือเอ่อหัวหน้าหรืออิหยังในสายงานที่เจ้าเฮ็ดน่ะอาจสิเป็นบังกะโลหรือโรงแรม เอ่อเป็นพนักงานแล้วเจ้าอาจสิต้องตาต้องใจเพิ่นเพิ่นมาจั่งซี้นะแล้วหุ่นอิหยังเพิ่นก็ดีเลย สมบูรณ์แบบเอ่อ perfect หั้นนะเว้าแล้วซะหนูเว้าภาษาอังกฤษบ่อันนี้ดอก แต่ว่าพยายามสิเว้าล่ะจ้ะ เอ่อแล้วก็เป็นคนมีธาตุทั้งสี่ครบเลยดินน้ำลมไฟครบเลยคนผู้นี้ เอ่อแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นชาวต่างชาติแต่ว่าก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นเอ่อ เคารพบูชาหลายท่านเลยเดะพี่น้องเอ้ยเออคือจั่งเพิ่นมีกิจการเป็นของเจ้าของนี่เบิ่งดูเอ่อคือจั่งเพิ่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่ออยู่รอบกายเลาเลยนี่รายล้อมอยู่นี่ อ่าเป็นคน มีจิตใจดี มีพญานาคนำบ่ มันแวบขึ้นมา เอ่อไพ่ใบนี้หนูสัมผัสได้เด่นก็แม่นพญานาคเนาะจ้ะ เพิ่นมีพญานาคคุ้มครองนำ หนูรู้สึกว่า เพิ่นเป็นชาวต่างชาตินำแหมพี่น้องแล้วก็ อาจสิเป็นคนไทยนำแล้วก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติสองพลังงานเนาะจ้ะเนาะแวบขึ้นมา อาจสิเป็นคนไทยเฮ็ดงานเกี่ยวกับชาวต่างชาติหรืออาจสิส่งออก อ่าในสายงานของเลานี่ล่ะ